เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ
อาจารย์
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป
อาจารย์ อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
อาจารย์เราต้องทำอะไรสักอย่างเราอยู่กันตั้งเยอะ
เฮ้ยหยุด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 
อะไรอาจารย์อาจารย์เอาไงครับ
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย
มึงไม่ต้อง เฮ้ย
นี่กูออกมาทำอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นๆอาจารย์อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยทั้งนั้น อาจารย์เล่นมาพอสมควรแล้ว เอาอย่างนี้
เล่นได้
เล่นผิดด้วย
ไม่ว่าพ่อตาเองจะเกิดอะไรขึ้น เองอย่าว่าอาจารย์แล้วกันนะเอางี้ถ้าผีมันมามึงจับมันไว้เดี๋ยวที่เหลืออาจารย์จัดการเองไป
รอมันรอมัน อย่ารอมันไว้ก่อน
เออ
มาแล้ว
จับแล้วเร็วเร็ว
จับไป ไปจับไป โอ้ยโอ้ย
จับ จับไหม อะไร
มันกัดหนอนเลี้ยงไก่
เฮ้ยนี่ผีร้าย
จับไว้
แอบแฝงนะมึงยิบไป ของรักของห่วงกูซะด้วย ยิบเหมือนนี่
อีผีร้าย ในเมื่อมึงหมดอายุไขแล้วมึงก็ไปผุดไปเกิดเถอะ โอมเพียง
ผี
เฮ้ย เป็นอะไร
นางทำตัวตีน
โอ้ยนี่เมื่อกี้ก็เหยียบเขา
แม่งมีขยี้ด้วย
ขอโทษ
เฮ้ย
อาจารย์ แล้ว
เองไม่ต้องคิดอะไรมาก
ยังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย
ตอนนี้ตะกอบตายแล้ว
ตะกอบตายแล้ว โอ้กอบเมียพี่ กอบ
นะ ครับตรงนี้ไม่น่ากรอบตรงนี้น่าจะหนืดหนืดนะนะ
โอ้เมียจ๋า เกิดชาติหน้าฉันใดคงได้เกิดมาเป็นผัวเมียกันอีกนะกอบ
อ๋อนี่เป็นเมียเหรอ
ถ้ากอบรับรู้ กอบช่วยทำอะไรก็ได้
น้าไปบีบไข่เมียทำไมล่ะครับ
กอดเมียอยู่ทำให้พี่ได้รู้ดีว่ากอบรับรู้แล้วว่ากอบ ตายก็ได้ก็ดีอีสัตว์
ตะกอบ
กอบเอี้ยอะไรเหนียวไปหมดเลยเนี่ย
แกจะมาหนีตายไปได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
และที่แกกินของข้าไป เอาออกมาก่อนใช่ไหม
แล้วยังไงฮะ
เองไม่ต้องคิดมากตอนนี้ตะกอบตายแล้ว
อีนี่อีฉาผีทั้งไงละมึงอะ
จะต้องนำร่างของประกอบ
ไปทำพิธีให้ถูกต้อง กลับบ้านก่อนแล้วก็ไปส่งข่าวซ่อนกลิ่นด้วยให้ซ่อนกลิ่นได้รู้ว่าตอนนี้พ่อกอบแกจากพวกเราไปแล้ว
จ้ะ น้ามอไซค์ผมว่าน้ามอไซค์ผมมาด้วยนะ
เดี๋ยวกูเดาให้ใหม่ ไป
ไป
พาผีไปส่ง
แล้วผมจะได้ของผมคืนไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูซื้อให้
อาจารย์ขอบคุณมากนะครับอาจารย์
โชคดี บำเพ็ญงานให้เรียบร้อยเดี๋ยวที่เหลืออาจารย์จัดการเอง
โอ้พูดผิดจนวินาทีสุดท้ายนะอาจารย์
วิชาของอาจารย์เนี่ยแรงกล้ามากครับ
แรงกาดอะ
เอาไอ้
ด้วยไอ้กวง เดี๋ยวกลับไปที่บ้าน ทำพิธี ของพ่อกอบให้เรียบร้อยแต่กูว่า เราเนี่ยออกจากบ้านมานานหลายเดือนแล้วคิดถึงแม่ป่านนี้แม่คงให้อภัยฉันแล้วล่ะ
เข้าภัยแล้วล่ะไปเถอะไปหาแม่
ไปด้วยกัน
ติดตามรับชม การแสดงกันต่อครับพี่น้อง ย้อนกลับมาภายในราชฐานของ
ตอนนี้ศึกสงครามพม่า กับไทยก็จบลงแล้ว แต่สิ่งที่ข้าดีใจที่สุด ก็คือขุนศรี นั้นไม่ทอดทิ้งข้าไปไหน
3 คืนแล้วไม่ได้ไม่อยากทิ้งพระองค์
นี่ขุนศรีว่าแต่เจ้าเนี่ย เฮ้ย คนที่ไหนเนี่ย ว่าแต่เจ้า เห็นลูกหลวงของเราบ้างหรือไม่แล้วเขาทำอะไรอยู่ฮะ
ลูกหลวงเกศลากระหม่อมฉันเห็นนอนเล่นอยู่ที่
รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะป้านะ
ไม่ทำอะไรเลยไม่ก่อน
ใจมากนายหนู
ทำอะไรเลยนะ
เคยเข้ามาในวังหลวงปะเนี่ย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครั้งแรกของชีวิตเลยและที่ป้าบอกป้ามาตามหาลูกเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงสิลูกป้าอยู่ในเมืองลูก
และถ้าฉันไปทูลเจ้าแล้วป้าพูดมานี่มีความผิดใช่ไหม
เรื่องจริงจ้ะ
โอเคงั้นป้ารองานด้านนี้นะ
อ้าว มีธุระอะไรอีกฮะ
ถวายพระโคมพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
เจริญสุขมีธุระอะไร
มีธุระบ้างนิดหน่อยแล้วพระเจ้าค่ะผมฉันไปออกตัวตานาเขตมา ไปเจอป้าแก่ๆคนหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเขามาตามหาลูกชาย
มาตามหาลูกชายในเมืองหลวงเนี่ยนะ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
อ้าวงั้นก็ไปพาเขาเข้ามา
ได้
ป้าบา
อ้าวป้า ยาวให้
ว่าไงล่ะจ๊ะ
ได้แล้ว
เขาได้แล้วเหรอ
ตามมาตามมาตามมา
โอ้แล้วจะต้องทำยังไงบ้างก็ไม่รู้
ก้มหน้าไว้ก่อน
แล้วป้าจะนั่งตรงไหนล่ะลูก
เนี่ยนั่งตรงเนี้ย
โอ้ยมันจะดีเหรอลูก
ดีสิป้าทำไมอ่ะไม่กล้านั่งอีกไง
เจ้าที่แรงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กลัวเจ้าที่ซะอีกแล้ว
นั่งตรงนี้เลยนะลูกนะ
ไอ้เนี่ย
อ้าว
ป้า
เจริญสุขเถอะป้า
ไหวบังคมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนป้าเข้ามาในวังนี่ป้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะชื่อว่าอะไร
ป้าชื่อว่าประกาศเจ้าค่ะ
ชื่อว่าป้ากาบ
ที่มาในวันนี้ต้องการที่จะมาตามหาลูกชายเจ้าค่ะ
จะมาตามหาลูกชาย
เจ้าค่ะ
แล้วลูกชายป้าชื่อว่าอะไรพอจะจำได้ไหม
ลูกชายป้าน่ะชื่อว่าเจ้าเกตจ้ะ
ชื่อว่าเจ้าเกตขุนศรีนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
นั่นสิพระเจ้าค่ะภายในวังหลวงของเราก็มีอยู่เกตเดียวเท่านั้น คงอาจจะไม่ใช่ลูกหลวงก็ได้นะพระเจ้าค่ะ
นี่ ป้ากาบป้าบอกว่าลูกชายป้าชื่อว่าเกต ถ้าในเมืองเนี่ยไม่มีนะที่จะเป็นอาหารมีบุคคลคนเดียวเท่านั้นเขาอยู่ในตำแหน่งลูกหลวง
โอ้ลูกหลวงใช่เลยเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เกษราเนี่ยนะ
ใช่เลยเจ้าค่ะ
ป้าแน่ใจ
แน่ใจเจ้าค่ะ
อ้าวถ้าหากว่าป้าแน่ใจเราจะเรียกลูกหลวงให้ป้าพบกันแล้วกัน เกษราขึ้นเฝ้าข้าพเจ้านพเก้าบัดเดี๋ยวนี้ ป้ารอสักครู่
ไม่ได้โกหก
เดินไปตามสิเขาบอกว่าไม่ต้องตาม
เกษราขึ้นเฝ้า
ลูกหลวง
ดีแล้ว ขอเดชะ
เกษราเจ้าทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
กระหม่อมฉันกำลัง ดู
ทำอะไร
อยู่ที่พระองค์ท่านสั่งไว้แล้วให้คุณไปตามกระหม่อมฉันมีอะไรสำคัญหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
พอดีว่า มีผู้หญิงชาวบ้าน เขามาตามหาลูกผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าป้ากาบเขาบอกว่าลูกของเขามาได้ดิบได้ดีอยู่ในเมืองหลวงชื่อว่าพ่อเกต
อาจจะจำผิดจำถูกก็ได้พระเจ้าค่ะ
เราเองก็คิดเช่นนั้นเพราะว่าเจ้าก็บอกอยู่ว่าเจ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องแล้วจะเป็นเจ้าได้อย่างไง
เจ้าค่ะ
เจ้าพอที่จะพบเขาได้ไหม
ได้พระเจ้าค่ะได้
ได้ใช่หรือไม่
ได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ประกาศ บุคคลที่อยู่ทางด้านขวามือก็คือลูกหลวงของเราให้นามว่าเกษรา
อ้าว เกศลูก เกศเอ้ย
ตกเข้ามา
แม่คิดถึงลูกโอ้
ป้าเดี๋ยวเปล่าเนี่ย
แม่ตั้งใจเลยลูกนี่
เฮ้ย
ปลาร้าสับลูกปลาร้าสับลูก
สุดว่าอะไร
ของโปรดของโปรดเลยนะลูกนะ
ของโปรดอะไรป้า
ปลาร้าสับและขนมด้วยนะมีขนมด้วยนะ
เฮ้ยไป
นี่แม่นาง
ไปนู่นเฮ้ยพาไปนู่นเลย
มานั่งที่ของเจ้าก่อน
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก
อะไรกันแม่นาง
ใจเย็น
ๆอะไรเนี่ยป้า หูตาฝ้าฟางหรือเปล่า ประตูลูกนี้เขาเป็นลูกไปทั่วไปหมดเลย บ้าซะเปล่า นี่
ยังไงกันลูกหลวงมา
ป้า
ว่าอย่างไร
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเป็นแม่ของเจ้า
ท่าน
เขาใช่หรือเปล่า
แล้วบอกแล้วไง ว่าเราเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ไม่มี นี่มันก็คงจะบ้าบ้าบอๆมาทักผิดทักถูกหรือไม่ก็เห็นก็หม่อมฉันดิบได้ดีจะมาเกาะกับผมฉันกินก็ได้
นี่เจ้าใจเย็นก่อนนะพ่อเกษรา
ขอเดชะฝ่าบาท
ได้โปรด
ก็บอกฉันเป็นเด็กกำพร้า
พ่อเกศ
จะเกตลูก
พ่อแม่ไม่มี
เจ้าใจเย็นก่อน
สำหรับอีแก่คนนี้ก็บอกฉันไม่รู้จักพระเจ้าค่ะ
เจ้าเกต
เกษรา
เจ้าเกตลูกเกต
ป้ากา
ลูกท่าน
ป้าได้ยินแล้วหรือไม่
ป้าไม่ได้โกหก
เกษราเขาบอกว่าไม่รู้จักป้านี่มันคืออะไรกัน
ป้าพูดความจริง ป้าไม่ได้โกหกนะเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ได้โกหก
ป้าพูดความจริงเจ้าค่ะ
คุณศรี ก็ได้ป้า ในเมื่อป้ามั่นใจ ว่าพ่อเกษราคนนี้คือลูกของป้าจริงๆข้านพเก้า ก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้กรรม เพราะฉะนั้นข้าจะให้เวลาป้า3 วันเท่านั้น ไปตามหาพยานหลักฐาน ที่สามารถยืนยัน ว่าพ่อเกศเป็นลูกของป้าจริงๆแล้วข้าจะคืนความเป็นธรรมให้ แต่ถ้าป้าไม่มีพยานหลักฐานมา นั่นหมายถึง ป้าจะต้องโทษประหารชีวิต
ท่าน
ไปแม่นาง
ไป
ทำหาพยานเลยเนี่ย
กลับไปซะ
อะไรกัน
หนู
ทำไม
ป้ามีลูกชายสองคน
อ้าวไปตามมาเลย
เจ้าแก้ว
ไปตามมาเป็นพยานเลยไปเลยด่วนเลย
เจ้าแก้วไงลูก แก้วเอ้ย
ท่านขุนศรี กระผมคิดว่า